วันนี้บอลเยอะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เงิน นี่เลยโปรแกรมช่วยวิเคราะห์บอลวิเคราะห์จากสถิติจริงๆ วิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่ล็อกผลแม่นยำ 80% เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะ เพียงไปดูสถิติ 5 นัดหลังสุดแค่นั้น แล้วก็เอามากรอกแล้วก็กรอกอันดับกรอกคะแนนกรอกทีมต่อรองกรอกราคากรอกราคาสูงต่ำแล้วก็กดวิเคราะห์เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลการคำนวณออกมา ซึ่งแม่นยำถึง 80% นะครับ ครบจบในที่เดียวนะครับ มีทั้งสูตรทีเด็ดประจำวัน แล้วก็ยังมีแอปสำหรับมือถือ Android อีกนะ ใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ลองเลย ทัก Facebook มาที่สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับ สูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับ ทักเข้ามาเลย ลองได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์นะฮะสวัสดีคุณภูวนาถสวัสดีคุณปัทมานะฮะสวัสดีคุณจิราภาสวัสดีคุณสารณีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนี่คือ YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ดูสกอร์ของเราเมื่อวานนี้ คู่บอลที่ทำนายไปน่าจะโดนหมดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าแมนยูไนเต็ด ผมให้ไปว่าชนะใช่ไหมครับแต่ผมบอกชนะ1ลูกผมไปนั่งดูราคาต่อรองที่ duscore.net เฮ้ยมันต้องยิง2ประตูนะครับเท่ากับว่ามันไม่ถึงนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของเวสต์แฮมผมมองไปที่เสมอสุดท้ายเอเวอร์ตันชนะ แล้วเวสต์บรอมผมมองว่าเสมออาร์เซนอลชนะ ที่เด็ดเลยนะฮะเมื่อวานขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับโปรแกรมวิเคราะห์บอลมันก็แย้งผมอยู่แหละคู่อาร์เซนอลว่าไม่มีทางที่เวสต์บรอมจะยังเสมอได้ผมคิด สวนทางเพราะผมมองว่าอาราไดจะมีเครื่องสุดท้ายแต่มันโดนนำเร็วนะครับสำหรับ The Baggies แล้วจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยตอนจัดชุด11ตัวผู้เล่นเนี่ยผมคิดเอาแล้ว ลากาเซตกับโอบาเมยังไม่ลงทั้งคู่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสแต่สุดท้ายไม่เป็นไปตามที่คาดนะเพราะฉะนั้นฟังผมแล้วก็ไปดูโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันได้ด้วยนะครับมันสามารถช่วยดึงสติเราไว้นิดนึงว่าเฮ้ยคิดใหม่ป่ะน้องนะครับ เพราะฉะนั้นครับใครอยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลนะฮะใครอยากได้เข้ากลุ่ม VIP คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะส่งให้คุณผู้ชมนะฮะ สัปดาห์นี้ PPTV ต้องเปลี่ยนคู่ถ่ายทอดสดนะครับตอนแรกจะถ่ายดอร์ทมุนด์เจอกับ ไมล์แต่ว่าดอร์ทมุนด์ดันไปเตะวันอาทิตย์นะครับก็เลยทำให้ ต้องมาถ่ายไบเยิร์นมิวนิกเจอกับไฟบวกก็เดี๋ยวรอดูเรวันดอฟสกี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ถ่ายลิเวอร์พูลครับเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะก็เดี๋ยวรอชมกันได้นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องเล่นแดงเดือดก่อนนะฮะพรุ่งนี้แมนยูเตะเจอเลสเตอร์นะครับแล้วก็วัน พฤหัสบดีเจอกับหงแดงลิเวอร์พูล นะครับใน ส่วนของ แอดไลน์คุณผู้ชมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับเราได้นะครับใน แอดไลน์เด็กเก็บบอลตรงนี้เลยนะฮะ นะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้มีฟุตบอลเตะกัน2เกมนะครับข่าวใหญ่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมตามเรื่องราวของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดที่บอกว่าจะมาประท้วงหน้าสนามนัด2นัดต่อไปแมนยูเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะแฟนแมนยูบอกว่าจะมาแล้วพวกนี้ผมบอกเลยว่ามันพูดจริงทำจริงนะครับคือมันจะมากันเยอะกว่านัดแดงเดือดด้วยซ้ำนะครับต้องติดตามว่าจะดูได้หรือเปล่านะฮะ ทีนี้ค่ำคืนนี้ก่อนครับวันนี้มีฟูลแลมเจอกับเบอร์ลี่ครับ2ทีมตอนนี้ตกชั้นไปแล้วก็คือเชฟยู20แล้วก็19เหมือนเวสต์บรอมเหลือ18ฟูลแลมโอกาสรอดยากมากเพราะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ทำแต้มหนีเขาพวกเขาไปได้ นะครับล่าสุดก็เพิ่งชนะเลสเตอร์มาเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลรอดแน่นอนอยู่ที่เบอร์ลี่นี่แหละครับกับไบรตันล่าสุดเพิ่งแพ้วูฟมาวันนี้ผมมั่นใจครับว่า ฟูลแลมไม่ชนะเบอร์ลี่แน่ๆครับจะโดนเบอร์ลี่เล่นงานโดยเฉพาะไอ้เจ้าคริสวูดกำลังเล่นดีนะครับเล่นกับมาติยาวีด้า นะครับ 4-2 ของเบอร์ลี่ครับจะทำให้ฟูลแลมไม่ชนะในวันนี้ฮะผมว่าเสมอ 1-1 คู่ที่2ครับลาลิก้าสเปนเรอัลเบติสเจอกรานาดาปีนี้กรานาดาดีนะครับเล่นดีผมมั่นใจว่ากรานาดาไม่แพ้วันนี้ครับนะฮะ ต่อคู่วันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูลแลมเสมอเบอร์ลี่และกรานาดาไม่แพ้เรอัลเบติสนี่คือ YouTube เด็กเก็บบอลและก็ดูสกอร์ของเราใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับขอเชิญเลยครับเข้ามาคุยกับเราได้นะครับเพียงแค่พิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลนี่คือ สถิติที่สามารถบอกได้ว่าแต่ละทีมชอบยิงกันช่วงเวลานาที 25 27 72 แบบนี้นะครับใครอยากลองคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ครับขอบคุณครับ